อ่าปานาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตประทุษร้ายต่อสัตว์ต่อเสียดเบียดเบียนสัตว์ก่อกรรมทำเข็ญให้สัตว์
อืม
อทินนาห้ามลักเขาขโมยเขาปล้นจี้เขาส่อเสียดเบียดเบียนเขาประทุษร้ายเขาก่อกรรมทำเข็ญให้เขากาเมก็ห้ามไปลักกับผัวเขาเมียเขาห้ามข่มขืนชำเราเขาที่เขาไม่ต้องการหวังประทุษร้ายเขาก่อกรรมทำเข็ญให้เขามุสาก็ห้ามพูดจาโกหกปลิ้นปล้อนหลอกลวงหวานล้อมหวังจะต้มเขาเองหวังประทุษร้ายเขาเลือกก่อกรรมทำเข็ญเขาสุราห้ามติดติดสิ่งของมึนเมาทุกชนิดใครเสพเข้าไปแล้วประทุษร้ายต่อผู้อื่นหรือในครอบครัวคนไหน พูดง่ายๆคนไหน ที่ว่า ดื่มสุรายาเมาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันประทุษร้ายต่อตัวเองทั้งนั้นนี่นะ
อา
อ้าวนี่แหละศีลห้าอ้าวเกิดเป็นมนุษย์อยากเป็นคนดีทำยังไงก็ไม่เห็นจะยากเย็นเลยให้เว้นกระทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวงเองรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรมให้เที่ยงธรรมไม่ต่อไม่ต่อเสียดเบียดเบียนใครไม่ไปก้าวร้าวใครไม่อิจฉาริษยาใครไม่คดไม่โกงใครไม่เอารัดเอาเปรียบใครแค่นี้ก็ เอฟเฟกต์ perfect เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไม่แพ้พระวัดไหนดอก บวชพระน่ะพระเลวๆก็อยู่ในวัดกันเยอะนะนี่ตาไม่ได้ก้าวล่วงนะพระดีๆนะมีน้อยอย่างเองไม่ต้องแน่ใส่เสื้ออะไรก็ได้เป็นฆราวาสอย่างนี้ดีกว่านะมันทำไม
อืม ครับ อืม
<coughs> ได้นิพพานเหมือนกันถ้าคนไหนปฏิบัติได้เหลือกินเหลือใช้ใช่ไหม เป็นไงฆราวาสมันดียังไงเนี่ยมีเมียสักกี่คนก็ได้
อืม
กินหมดวันหมดคืนก็ได้เที่ยวไหนทั้งวันทั้งคืนก็ได้ทำอะไรก็ได้
อืม
แต่อยู่ในลักษณะกฎหมาย ไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อน
ได้หมดเนาะ
เออนี่แหละ ใครปฏิบัติได้มันก็เหลือกินเหลือใช้น่ะไอ้สองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ต้องไปพูดนะ
อืม
ศีลห้าข้อนี่เหลือกินเหลือใช้เห็นไหม แกไปสอนคนได้สอนคนโง่เป็นคนฉลาดก็ได้บุญสอนคนชั่วเป็นคนดีก็ได้บุญ ฮะไม่ใช่ว่าหุงข้าวใส่บาตรมีข้าวของเงินทองใส่บาตรจะได้บุญอย่างเดียวหุ่นหมูหมามันจะอดตายเนี่ยให้ทานมันมันก็ได้บุญทั้งนั้น
มันก็ได้บุญหมด หมดทุกอย่างเนาะ
อ่า เออใช่ไหมล่ะผิดตรงไหนไหม
ใช่ อืม
นี่ธรรมะของตาสอนคนนะทั่วไป
สาธุคุณตา
นี่
อืม
แต่จะได้เอาไปใช้สอนคนที่ไม่รู้เรื่องนั้นเข้าใจนั่นมาจากไหนมาด้วยกันนะครับ
อ เปล่าครับ อืม ขอบคุณคุณตามากเลยนะครับ
เอออ่าขอให้เจริญ